กลับมาเจอกันอีกนะครับกับ Nu Photo นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานานมากเลย ไม่ค่อยได้ลงคลิป vlog คลิปรถคลิปทำงานนะครับ ตอนนี้ก็เราก็จะเป็นคลิปเพลงแล้วก็คลิป short นะครับ ที่เป็นช่องความรู้นะครับ แต่ทุกคนยังไปติดตามมาได้นะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน TikTok นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นโปรไฟล์ไว้ให้นะครับ ไปกดติดตามกันได้นะครับ ผมนี่เรามาดูเลยนะครับสำหรับเจ้า Ferio ของเรานะครับ จากคุรุมิสีน้ำตาลดูๆนะครับ part เต็มคันนะครับ ตัวนี้กลายเป็นสไตล์ ยู เอส ดี เอ็ม แบบเต็มตัวนะครับผมต้องขอขอบคุณนี่เลยครับ อู เอ เอส ซี บางแสนนะครับพี่อันนะครับ ใครสนใจนะครับ สีรถสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ดีไซน์รถแบบนี้นะครับ ก็ไปกันได้เลยนะครับผมเป็นสปอนเซอร์หลักของเราอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ในปีนี้นะครับ เราก็มีเปลี่ยนสีรถนะครับ เป็นสีทองนะครับ นี่ตามยุคหน่อย แก๊งร่างทองนะครับ อันนี้หมอนทองนะ ไม่ใช่ร่างทอง อืมก็สีนี้ก็จะใกล้เคียงกันกับของพี่อันนะครับ ใกล้ๆกับเคียงกับเจ้าขุนทองนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับ ที่พี่อัน custom ให้นะครับ ก็จะเป็น Lina Civic เอฟ ซี นะครับ แล้วก็นี่รูที่เราเจาะไว้ตอนแรกนะครับ พี่อันเอาแผ่นคาร์บอนมาปิดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็ดูดูอีกแบบหนึ่งนะครับ บันไดข้างนะครับ ตัวบันไดข้างก็จะเป็นของ Civic เอฟ ซี เหมือนกันนะครับ ส่วนกาบข้างของเรานะครับ หลังจากที่หลุดหายไปนะครับ ข้างนี้หลุดหายไปเราก็เลยเปลือยออกเลยนะครับ มันก็ดูแบบดูดุดันอีกแต่จริงๆก็จะหามาใส่นะครับ แล้วก็ล้อนะครับ ยังเป็นล้อแบบเดิม ล้อลายเดิมนะครับ อาร์ จี ทู ของเราเหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกพี่อันทำเป็นขอบสีทอง ก้านทองขอบดำมาให้นะครับ แต่เราดูแล้วมันมืดเกินไปนะครับ มันเป็นแบบเมกาจ๋าเกินไปนะครับ เราก็เลยทำเป็นสีโครเมียมนะครับ คันนี้ยังไม่ล้างนะนะครับ นี่ แล้วก็จะมีติ่งหลังนะครับ ตัวนี้ทำเป็นเหมือน diffuser หลังนะครับ เป็นตัวลิ้น V-band เก่าของเรานะครับ ก็เอามา custom นะครับ อืม ก็หลักๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับ สีสวยกว่าเดิมนะครับ นี่ fitment รถก็เดี๋ยวเราจะจัดเพิ่มอีกนะครับ แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด มกรานี้นะครับ เราจะไปประกวดที่งานใต้แสงไฟนะครับ ที่สนามเจ้าเงาะจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ตรงหูกระจกหลังหูช้างหลังนะพี่อั๋นเขาก็เอาแผ่นคาร์บอนมาแปะไว้ให้นะครับ ดูภายใน อันนี้ยังไม่ได้เก็บของดีนะครับ เบาะก็ยังเป็นเบาะบายเหมือนเดิมนะครับพวงมาลัยอีริโวเหมือนเดิมนะครับ อืมเดี๋ยวผมพาไปดูข้างใน ท่อก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ห้องเครื่องยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวรอหลังสงกรานต์ทีเดียวนะครับ มีห้องเครื่องมีภายในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า หลังสงกรานต์จะเป็นไง เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วทีนี้ อ่ะ นี่ภายในนะครับ แผงประตูก็เก็บซ่อนสายไฟเรียบร้อยนะครับ อืม ก็ถือว่า เริ่มตรงสไตล์แล้วก็ตรงโจทย์มากขึ้นแล้วดูนะครับ เดี๋ยวเหลือเคลียร์ของออกอะไรออกนะครับ เพื่อที่จะไปเตรียมรถไปงานนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม คอนเทนต์ในช่อง Facebook ในช่องทาง Facebook แล้วก็ TikTok เราก็ยังมีให้ชมกันอยู่นะครับ นี่ ใครต้องการให้เราแต่งเพลงหรือว่าทำอะไรให้ก็ลองทัก inbox มาได้เลยครับผม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ